ร้านใหม่หัวหินที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่ขอยกให้เป็นร้านที่ควรค่าน่าลองที่สุดร้านหนึ่งของปีนี้ วันนี้เมย์กับพี่นกมาเช็คอินกันที่ร้าน Ishibi เป็นร้านเปิดใหม่ที่เรามาซ้ำครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ครั้งก่อนรีวิวเบา ๆ ไปแค่ 2 เมนู แต่รอบนี้มารีวิวให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ เมนูเขาจะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นและอาหารฝรั่งเศส แล้วก็มีเมนูที่รวม 2 สัญชาตินี้เข้าด้วยกัน เพราะว่าเชฟเขาชำนาญทั้งอาหารฝรั่งเศสและญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ อย่างจานนี้จะเป็นพาสต้าผัดพริกกระเทียมที่ top มาด้วยปลาไหลย่าง เป็นเมนูยอดนิยมที่ขายดีมาก แต่ถ้าชอบกินปลาดิบแนะนำซุโกย Ishibi เป็นเซตซาซิมิรวมที่มีปลาคินเมได ชิมาอาจิ และมาได รวมไปถึงปลาเก๋าเสือจากทะเลกุยบุรีด้วย ส่วนจานนี้เป็นโซเมนเย็นที่น้ำซุปเนี่ยหอมทรัฟเฟิลมากๆ มาพร้อมกับหอยเชลล์ที่ทา truffle paste มาอีกด้วย บอกเลยว่าคนรักทรัฟเฟิลต้องชอบ อีกหนึ่งเมนูลูกครึ่งญี่ปุ่นฝรั่งเศสค่ะ ราเมงซุปทงคตสึครีมซอสมะเขือเทศ รสชาติเข้มข้นเข้ากันสุดๆ ที่นี่เขาจะมีทั้งวัตถุดิบนำเข้าและวัตถุดิบท้องถิ่นนะคะ อย่างจานนี้จะเป็นสเต็กปลาเก๋ามุกจากทะเลกุยบุรี ส่วนจานนี้จะเป็นเอสคาโก้ค่ะ หรือว่าหอยทากฝรั่งเศส ผัดกับเนยกระเทียมสมุนไพรหอมสุดๆ หรือว่าเมนูเครปแบบฝรั่งเศสแท้ๆที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน จัดว่าเป็นร้านที่ทำถึงทั้งเรื่องวัตถุดิบและรสชาติ ร้านอยู่ในซอยหัวหิน 45 นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวหัวหินก็มาเช็คอินกันได้เลยจ้ะ